ได้ช่วงเวลาแล้วนี่คือเบรกแรกของทีมชาตินะครับจริงๆก็หลายทีมเราสามารถประเมินได้เลยว่า
อืม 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 อืม
ตลาดซื้อขายนักเตะปิดแล้วเกมมีเล่นโชว์ให้เราเห็นมา4 เกม1เดือนเต็มๆเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึง
อืม อ่า
liverpool แบบเน้นๆ ความพอใจไม่พอใจเนี่ยเอาให้มันเห็นภาพชัดหน่อยเอาเป็นให้คะแนนแล้วกันเต็ม10
อืม
ผ่าน4เกมแรกให้กี่แต้ม
ผมให้สัก8เลยนะ
ให้สัก8
ผม happy มากนะเพราะว่าความคาดหวังตอนเริ่มกับตอนเนี้ยมันคนละเรื่องเลยนะ
เฮ้ยตอนแรกหวังอะไรไว้ หวังในแง่ลบ <laughs> ตอนแรกใช่ไหม
คือ <laughs> คือตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ไปสี่อันดับแรกติดแชมเปี้ยนส์ลีกก็ happy แล้ว
อ๋อฮะ
แต่พอผ่านมาสี่นัดเนี่ยผมลุ้นแชมป์เต็มตัว แต่ลึกๆในใจเนี่ยลุ้น liverpool ได้แชมป์ทุกปีอยู่แล้วนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเริ่มต้นมันรู้สึกมันติดพันจากปีก่อนว่ามันมีหลายเรื่องต้องแก้ไง
อือฮึ เออ อันนี้คล้ายกันเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความช็อกไอ้เรื่องตลาดนักเตะว่าไอ้บ้าเฮนโดฟาบินโญมันไปพร้อมกันอันนี้มันนอกแผน
อ่า อ่าไปหมด อ่า
แล้วดูเรื่องการเสริม liverpool ก็โอ้โห
ไคเซโดก็ไม่ได้ลาเวียก็ไม่ได้
เหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ไปมั่วเอาดาบหน้า
อืมจริง ใช่ใช่
ว่าจะรู้เอนโดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มากันแบบงงๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจาก4เกม
อ่า อ่า อืม อืม
อุ้ยได้10แต้ม
อืม
10แต้มในแต้มใหญ่ที่มันได้มาจากไปเยือนเชลซีวันแรกสภาพแบบบอกตรงว่าน่าแพ้
ใช่ใช่ใช่
อย่างยิ่ง นะ
ถูก
มีเกมไปชนะนิวคาสเซิลอันนี้เรื่องใหญ่ ของต้นซีซั่นอันนี้ช่วยได้เยอะมากๆแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยกำราบแอสตันวิลล่า
อืม
3-0
ใช่
มันดูดีดูดี
อืม
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยตลอด4เกมแรกที่กอล์ฟบอกว่าชอบแบบ8แต้มเนี่ย คือ เห็นตรงไหนบ้างที่มันดีกว่าที่คาดไว้
เกมกับวิลล่า
อ่า
เกมวิลล่ามันแบบคุมจังหวะได้หมดเลย
อืม
เกมนิวคาสเซิลเนี่ยมัน happy นะแต่ว่ามีความหงุดหงิด
อ่าฮะ
ทั้งการโดนใบแดงทั้งจังหวะการเล่นผิดพลาดในเกมรับทรงมันยังไม่ได้ดีแต่ว่าจังหวะฉับฉวยแล้วมันชนะ
เอางี้ คิดว่านะไอ้ด้วยเหตุผลในระหว่างเกมนิวคาสเซิลเนี่ยเหตุผลต่างๆนานาว่าไปเอาว่าสรุปส่งท้ายมันจบแบบคลาสสิกด้วย
อืม
signature ของ liverpool ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่ได้เป็นคนชอบอยากให้ liverpool เนี่ยต้องมาชนะยากเย็นขนาดนี้ไง
อ่าฮะ
ผมอยากให้มันขึ้นไประดับซิตี้อ่ะ
อืม
คือชนะแล้วกดให้อยู่เลยอ่ะ
เออ
มันต้องแบบนั้นบ่อยๆแล้วมีแบบนี้แค่น้ำจิ้มชนะแบบยากๆแค่นิดหน่อย
อ่า เนี่ยสิ่งที่มันจะเป็นแบบหัวเชื้อนำพา liverpool ไปต่อหลังจากเราเห็นภาพมาพอสมควรจาก4เกมแรก
อืม
อะไรที่มันจะเป็นแบบเอ้ยจุดที่มันแบบชักนำ liverpool แบบ ไปสู่แบบความสำเร็จในฤดูกาลเนี้ยมองเห็นอะไรเด่นๆสวยๆไหม
ผมว่าข้างหน้าเนี่ยมันดีมากอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ตัวข้างหน้าดีมากอยู่แล้วถ้ากลางมัน sync กันได้ยิ่งกว่านี้ไปเรื่อยๆในระหว่างฤดูกาลอ่ะแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับได้ด้วยอะผมว่าอันเนี้ยคือหัวใจจริงๆแต่ผมก็เชื่อว่าปีเนี้ย
อืม
liverpool จะเป็นทีมที่เสียประตูง่ายเหมือนเดิม เสียประตูง่ายเหมือนปีโรเจอร์ลุ้นแชมป์อ่ะ
<laughs> อ่า
ยิงได้แต่เสียยิงได้แต่เสีย
เดินหน้าฆ่ามัน
แต่ผมว่าคล็อปก็จะมีวิธีการจัดการที่แบบเหนือชั้นยิ่งกว่านั้นทั้งที่รู้ว่านักเตะมันเล่นได้แค่เนี้ยในเกมรับอ่ะ
แล้วคิดว่าคล็อปจะจัดการอะไร
คือมันก็ต้องเป็นวิธีการอย่างเดียวอะ
เหนือ เหนือชั้นกว่านั้น
เนื้อนะคือมันอาจจะไม่ได้เป็นวันที่แบบอะถ้าสมมติเป็นโรเจอร์นะ
เออ
มันจะบุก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 เลยเพราะมันรับไม่ได้เลย
ใช่ เออ
แต่ว่าถ้าเป็นคล็อปอะมันน่าจะรู้ว่าเออจังหวะเวลานี้ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกจะบุกหลังจากนั้นต้องมารับแล้วนะ
อืม เออ
ดังนั้นมันจะแบ่ง session ในแต่ละแมตช์อะได้ละเอียดขึ้น
เออ ก็คล็อปพูดถึงนะอันนี้จุดน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเหมือนการสร้างบ้านทีละชั้นคือเหมือน
อืม
renovate บ้านทีละชั้นเว้ย
อ่าอ่าอ่า
ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นการแบบ เคลียร์แบบชั้นบนคือเกมลุก
ใช่
เออปรับทั้งแผงมีการเคลื่อนไหวเยอะมีออกไปเยอะมีฟิมิโนมาเน่โอริกี้นู่นนี่ออกมีกักโปดาวินอะไรพวกนี้เข้ามานะครับแล้วก็ปีเนี้ย
โอเคแล้วตอนเนี้ย อืมอืม อ่า
renovate ชั้นสองบ้านชั้นสองสมมติเป็นบ้านสามชั้นทำบ้านชั้นสอง
อ่า จริงๆก็เสนออยากให้เจ้าของทีมแก้กองหลังด้วยนะแต่มันทำในซัมเมอร์เดียวไม่ได้ไง
ก็ใช่จะบอกว่าให้พูดถึงตรงกลางก่อนตรงนี้ตรงชั้นสองเนี่ยเฮ้ยมันแบบกวาดล้าง
ใช้เงินเยอะไป อืม
มันเหลือแบบเขาเดิมแค่พวกไอ้พวกวัยรุ่นเอเลียตโจนส์อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็กลายเป็นว่าแพ็คใหม่มาเลยสี่ตัวรวมไปถึงกับเฟนเบิร์กกับเฟนแบกที่เพิ่งเข้ามานี่ด้วย
จริง อ่าต้องเก็บไว้ อืม อ่า
เออ
ผมว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ
เหรอ
มิลเนอร์เนี่ย มีประโยชน์แต่ว่ามันไม่มีความพิเศษ
อืม อ่าฮะ
ผมว่ามันพอแล้วกับการใช้มิลเนอร์มาถึงจุดเนี้ย
อืม
เฮนโดสำหรับผมเนี่ยคือเฮนโดหลังจากนั้นมาบอกใช่ไหมว่าไม่มีใครมาล้างผมเลยผมก็เลยต้องไป
อ่าฮะ <laughs>
แต่ผมว่า liverpool ทำถูกแล้วนี่มันฟุตบอลไม่ใช่ครอบครัวขนาดนั้น
เฮ้ยผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องดราม่าเลยนะในความรู้สึกกับไอ้บทสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เพียงแค่ว่าไปโดนเขาล่อสัมภาษณ์แค่นั้นเอง
อืมอืม อ่า
จริงๆเนี่ยถ้าเราแบบใจกว้างๆในฐานะแฟนอะไม่จำเป็นเราต้องไปรู้สึกไม่ดีกับเฮนโดเลยนะ
อ่า ถูกคือต่อให้เรารักเจอหลาดอ่ะไม่ได้หมายความว่าเจอหลาดจะเตะบอล20 ปีแล้วมันไม่แผ่วเนี่ยใช่ไหมแต่เฮนโดเนี่ยเป็นคนที่ถ้าไม่มีพลังงานเหลือเฟือเขาจะมีประโยชน์น้อยลงชัดเจนเขาไม่ใช่คนทักษะดีขนาดนั้นอ่ะใช่ป่ะดังนั้นผมว่ามันถึงเวลามันก็ต้องไปอ่ะ
ใช่ อืม อืม เออ
ออกเลเชเบเลนจะเจ็บขนาดนี้แล้วจะอยู่ต่ออะแล้วยังไงต่อค่าเหนื่อยก็ไม่ได้ถูกนะเกต้าคนมาลักษณะเดียวกันเลยมันต้องไปมันต้องโละอ่ะ
ก็เอาเป็นว่ามันก็หวานอมขมกลืนนิดหน่อยแต่รวมๆแล้วผมว่าทุกคนแบบเข้าใจกับสถานการณ์
อ่าอ่า อืม
รวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงหมายถึงตัวนักเตะกับ part สโมสรอะไรอย่างนี้ด้วยก็โอเคมันก็ไม่ได้มีอะไรแย่มันอยู่ที่ว่าการนำเสนอข่าว
อ่า อืม อ่า
มากกว่า
ใช่ใช่
ว่าใครจะรู้สึกไงอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องความรู้สึกคนห้ามกันไม่ได้แต่โดยรวมแล้วเป็นการล้างบางแผงกลางที่ดี
อืม happy ผม happy มาก
happy very good
คือแม็กลิสเตอร์เนี่ยตอนเล่นไบรตันเนี่ย
อืม
ดูทั้งฤดูกาลเนี่ยอิจฉา ว่ากลาง liverpool เนี่ยเล่นไม่ได้แบบแม็กลิสเตอร์เลยใช่ไหมสโบสไลเนี่ยแบบว่าพรสวรรค์เข้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าเล่น
เออ
FM จะเห็นว่ามาพลังมาดีตั้งแต่เด็กๆแล้วดังนั้นวันนี้เขาเริ่มฉายแววไม่ใช่แค่เตะบอลเก่งอย่างเดียวหล่อด้วยนะเราจะขายเสื้อได้เยอะ
อืม อ่าฮะ
เราจะขายเสื้อได้เยอะเงินจะเข้าอีก
อืม เฮ้ยแล้วงี้พูดอย่างกับบอกว่ากองกลางไอ้ชุดเก่าของ liverpool มันไม่มีอะไรดีเลยเหรอ
กองกลาง liverpool เนี่ยมันถูกใช้แบบผมว่าเหมือนแบตเตอรี่อ่ะมันมี cycle การ recharge ไงถึงจุดหนึ่งมันชาร์จไม่เข้าแล้วมันใช้พลังมาเยอะแล้วเขาแบบขยี้ขยี้ใช้มันจนหมดแล้ว
เอางี้ถ้าในมุมพี่นะมองว่า ที่มันสิ่งที่แบบภาพมันแตกต่างแล้วก็มันเป็นแบบเครื่องแบบคนละ
อืม
type กันเลยระหว่างกลางชุดเก่ากับกลางชุดใหม่ก็คือ
อ่า
ไอ้กลางรุ่นใหม่เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของมิติการเติมเต็มที่เวลาแบบชุดเดิมๆเนี่ยเวลา liverpool เล่นแล้วก็จะถามหาเกมรุกว่านอกจากข้างบนการเติมจากแบ็คเนี่ย
อืม อ่า ยิงไกลนะ
กองกลางไม่มีมาเติมเต็มจุดนี้กลางเนี่ยที่จะมีส่วนร่วมกับการทำได้ประตูโดยตรงคือเรานับจากการแอสซิสต์หรือยิงประตูโดยตรง
อ่า อืม
น้อยสุดๆน้อยแบบขี้เหร่มากเพราะกลางคือทำหน้าที่
น้อยมากน้อยมาก เชื่อมอย่างเดียว
วิ่งที่เขาแซวกันว่าวิ่งควายเนี่ย ไอแผงกลางเนี่ยกูวิ่งวิ่งวิ่งทำงานแต่จะไม่มีมิติในการที่ไปมีส่วนร่วมกับเกมรุกแบบตะบัน box to box ขึ้นไปเป็นตัวจบเป็นตัวทำเอง
<laughs> แปะซ้ายแปะขวา จริง อ่าอ่าอ่า
เนี่ยแหละ กลางไอเวอร์ชันใหม่ของ liverpool ไอ้3-4ตัวที่เข้ามาเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูเริ่มมีให้เห็นแล้ว
อืม อ่าลูกยิงไกลสโบสไลน์อ่า
โซโบมาแล้ว อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมว่าเราจะได้เห็นมากขึ้นตรงนี้ที่มันจะดีกว่าเดิมแน่ๆอันนี้การันตี
อ่า อ่า
ส่วนเรื่องเกมรับผมมองว่า มันอาจจะ drop กว่าชุดเก่านะที่
อ่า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 
มันงานคนละแบบ
ใช่ใช่ใช่ คือตอนนี้ก็ต้องไปรอดูนะว่าไอ้เบอร์หกเนี่ย สุดท้ายไอ้กาบันบาที่มันจะดีขนาดไหนเมื่อมันกับบาเยิร์นมันได้เล่นแค่นั้นน่ะ
ช่างมัน
ช่างมันนะ
พอเรายังไม่เห็นไง
เออก็ต้องรอไปก่อน
เราไม่เห็นก็พูดไม่ได้ได้แค่เดาอันนี้เราพูดสิ่งที่เราเห็นมาแล้ว
อืมอืม อ่า สองคนพี่ว่าโซโบกับแม็กลิสเตอร์เนี่ยใครต้องถอยมากกว่ากันไหมมันแม็กลิสเตอร์จะขึ้นไปเป็นเบอร์10ขนาดนั้นไหม
หมายถึงเวลามายืนกันเต็มๆใช่ไหม
balance ของสองคนเนี้ยใครจะบุกใครจะรับมากกว่ากันไหม
น่ากังวลว่าแม็กลิสเตอร์จะยืนเบอร์6ยาว
อ่า
เปอร์เซ็นต์ของเกมตลอดทั้งซีซั่นอาจจะกินแบบกินตำแหน่งเบอร์6ไปครึ่งๆเลย
เออเออ
รู้สึกได้
เออเออ
ถึงความเนียน
นั่นน่ะสิ
สมมุติว่าถ้าเราเป็นโค้ชนึกออกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นมันน่าไว้ใจไง
มันเชื่อมมันแปะมันอ่า อ่าอ่าอ่า
มันเล่นน่าไว้ใจ
แต่มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวตัดเกมจ๋านะแต่ว่าในเชิงมิติภาพรวมแล้วเนี่ยมันโอเคกว่า
ใช่ ที่เหลือเนี่ยสุดท้ายเราก็จะต้องมาเถียงเรื่องกองหลังละ
อืม
เรื่องเกมรับในเมื่อไม่เติมแล้วก็มีเจเรลควอนซ่า
อ่า
ถือว่าซื้อตัวนี้มาแล้วกัน
อ่า
ถือว่านี่คือการเสริมของ liverpool แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
เด็กชุดเยาวชนของ liverpool ควอนซ่าที่เข้ามา
อืม เซนเตอร์ clean sheet นัดแรกนี่โกเมสมาติปนะโกเมสที่เล่นตำแหน่งฟอนไดเลยนะ เล่นได้ไหมไหวไหม
ชั่วคราวเก่งชั่วคราวเอาใครเป็นแฟน
ชั่วคราวจริง อ่า
liverpool ก็ต้องรู้จักดีอยู่แล้วพวกนี้มันเก่งชั่วคราว
จริง เล่นสม่ำเสมออย่างนี้ยาก
ไปลุ้นเอาว่าจะดีเกมไหนจะพังเกมไหน
เหมือนโกเมสนี่คือร่างทองมาเจอแมนยูหลังจากนั้นนี่สเปซสปามาอีกเป็นเดือน
ใช่
แล้วกว่าจะเรียกฟอร์มได้คือต้องไปพักอีกเป็นเดือนอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ผิดอะไรคือฝีเท้าเขาแค่ประมาณนี้อยู่แล้ว
แค่นี้จริงๆ
ไม่ต้องไปด่าหรอกคือในเมื่อเราใช้งานคนที่เก่งคุณสมบัติความสามารถแค่ประมาณเนี้ย
อืม อืม
เราจะไปด่าทำไมตอนเขาเล่นแย่เพราะเขาไม่ใช่คนเก่งมาแต่ไหนแต่ไร
อ่า ไม่เป็นไรปีหน้าโละซื้อใหม่
ใช่
อนาคตอยู่แค่นั้น
มันก็ประมาณนั้น เดี๋ยวรอตังตอนขายซาร่ารอบหน้าก่อน
พี่ อ่า
ชิตี้ว่าจะไปอยู่ถึงตรงไหนอะถ้าทรงนี้มาความคาดหวังตอนนี้เปลี่ยนไปไหมจากตอนแรก
อืม
จะจบที่เท่าไหร่ใช่ไหม liverpool
อืม
ตอนเนี้ย
เอาว่าแบบเรายังไม่รู้หรอกไกลๆอะเป็นไงใช่ป่ะแต่ว่า
อ่า
ถ้ามาประมาณเนี้ยเริ่มมาอย่างเงี้ยตลาดปิดแล้วอะความคาดหวังปรับเปลี่ยน จากเดิมไหม
จากเดิมเคยวูบเคยใจคอไม่ดีว่าปีนี้กูหลุดแชมเปี้ยนลีกอีกแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้น้ำหนักในการที่จะเทกลับขึ้นไป
อ่า
สู้แบบ top four แบบเต็มตัว โอ้โหเปล่งประกายขึ้นมากเลยอันนี้มีความมั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อ่า เพราะคลิปที่แล้วพี่บอกพี่ไม่มั่นใจเลยตอนฤดูกาลกำลังจะเริ่มอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
วันนี้มาแล้วความมั่นใจ
พออัปเดตเนี่ยหลังจากทุกอย่างมันเห็นภาพชัดมากขึ้นแล้วเห็นเล่นไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า นี่เป็นเวทีที่ liverpool จะไม่ยอมให้ใครอีกแล้วเว้ยในการแบบเข้าไปทาบ
อืม
top four
อ่า
ทีมอื่นต่างหากที่น่าเป็นห่วงแทน
เออนะ น่าจะเป็นทีมที่ล่าสุดแพ้นะ
<laughs> อ่าฮะ
เออทีมนั้นก็แบบว่าบุกก็ไม่ขึ้นนะ
อืม
บุกไม่ขึ้นครองบอลไม่ได้อะ
น่าเห็นใจเชลซีนะครับ
เออ <laughs> เชลซีแหง
นึกว่าวูฟ เอาแล้วก๊อฟคุณก๊อฟ ถึงนาทีนี้หลังเบรกทีมชาติรอบแรก
คือยัง
มองทีมไปถึงตรงไหนเอาลุ้นแชมป์กับเขาไหมเนี่ย
ลุ้นแน่นอนครั้งที่แล้วก่อนเตะเนี่ยผมยังบอกพิชิตเลยว่ามันต้องลุ้นแชมป์แล้ววันนี้มาเล่นได้ขนาดนี้นะเดี๋ยวมกราเสริมอีก step หนึ่งเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมยังไง
อืม
liverpool เนี่ยอยู่ในระดับที่ลุ้นผมว่าถึงสงกรานต์ยังลุ้นได้ยูโรป้าลีกเนี่ยแชมป์แบบแบเบอร์ อย่างนั้นเลย
อืม
มันต้องไปรอให้ซิตี้มันร่วงลงมาขนาดไหนหรือเปล่า หรือว่าลุ้นได้ด้วยตัวเองเลย
<laughs> ลุ้นได้ผมว่า liverpool เนี่ยมีความเขี้ยวพอมีประสบการณ์แล้วปีแล้วอาร์เซนอลขาดประสบการณ์ใช่ไหม liverpool มีประสบการณ์อ่ะดังนั้นปีนี้ลุ้นแชมป์หมวกพี่สวยนะ
อืม <laughs>
เฮ้ยเกมต่อไป
เยือนวูฟใช่ไหม เกมต่อไปเยือนวูฟก็ เป็นทีมน่าสงสารแต่เราก็ต้องไปทำเขาอยู่ดี
อืม กระทำชำเราใส่ซะ
วูฟข้อดีก็คือวูฟปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ทีมแบบปอดแหกอีกต่อไปแล้ว
อ่า
เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลอย่างสร้างสรรค์
อืม
แม้หลายๆอย่างจะน่าเห็นใจก็ตาม
อ่าเปลี่ยนโค้ชก่อนเปิดฤดูกาลงี้
นะครับ เสียรูเบนเนเวสเสียมาเทอุสนูเนส
เออจริง
เสียราอูฮิเมเนสอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าแค่ระวังวูฟเล่นบอลโด่งจากซาซาคาเลซิช
อ่า อืม
เป็นหลักก็พอซึ่งจุดนี้ liverpool มีความน่าเป็นห่วงตรงที่เราเดาล่วงหน้าไว้ว่าฟันไดยังไงมันโดนแบนเพิ่มแง่ๆเลยเพราะว่าบอลโด่งมีปัญหาตั้งแต่เกมเจอวิลล่านะครับเจอลูกตั้งแต่วิลล่าเล่นบอลแรกได้ตลอดอันนี้เป็นจุดที่จะน่าเป็นห่วงในเกมเจอกับวูฟ
อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ อ่า อืม
ให้ระวังตรงนี้แต่คิดว่า liverpool ถ้าโชคไม่ร้ายเกินไปจากสภาพนักเตะในช่วงหลังเบรกทีมชาติเนี่ย
อืม
liverpool จะบุกชนะได้
อืม
สกอร์
สกอร์ 2-1
อ่าเฉือนเฉือน
ต้องโดนของแท้ต้องโดนสักลูก
เออครั้งนี้แล้วผมคิดว่าโดนหรือไม่โดนนะเจอวิลล่า
ก็เรื่องมึง
เออแต่นั้นวันนี้ผมว่า clean sheet
ครับ
เพราะว่าวูฟเนี่ยวันเจอเอเวอร์ตันเนี่ยนะ พอกันเลย
อืม
คือยิงทิ้งยิงขว้างถ้ามันไม่ได้ลูกนั้นอ่ะโหม่งไม่เต็มหัวด้วยใช่ไหมนั้นผมมองว่าเกมลุกวูฟเนี่ยมันทำอะไรอลิสันเบเกอร์ไม่ได้หรอก
อืม
โกผมนี่นะกระโดดเซฟมันทุกลูก
ไม่ได้คุยว่าหลังเหนียวเลย
ไม่ได้คุยโกเก่ง
โกเหนียว
โกเก่งจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งมาแล้วก็เวลาบอลโยนมานะกองหลังไม่ต้องเล่นโกรับนะกองหลังคือยืนเป็น
อืมอืม
prop โกเซฟหมด
อ๋อฮะ ครับผม
นะ ที่เหลือข้างหน้าเนี่ยต้องยิง3ลูกมันจะเป็นวันที่สบายๆ
อ๋อฮะ เยี่ยมเลย
3-0 สำรองลงมาก็ยิงได้
สุดยอด อ่าฮะ
อ่ะสบายๆ
เยี่ยมเลย
มั่นใจ
โหคนฟังได้อะไรเยอะมากเลยสุดยอด
โอเค
ยอดคราวนี้ละกัน
อ่า
แล้วเดี๋ยว
ฝากแฟน liverpool ติดตามแบบ
โอกาสหน้า
weekly หน่อยแบบ
แฟนๆ liverpool ก็
ปีนี้พวกเรา
หนีมาคุยกันทางนี้ละกันนะครับก็ทางนี้ก็จะมีมุมทั้งไอ้ก๊อฟก็จะขี้โม้หน่อย
อืม ธรรมชาติของผม
คุยกับผมก็จะมองโลกแง่ร้ายนิดนึง
อาจจะเป็นความจริงนิดนึง
นะครับ มาสายผมจะพา
อ่าพาปลง
ไปปลง เพราะผ่านอะไรกับมันมาเยอะ
ผมก็จะพาฟุ้ง
ใช่
<laughs> ก็ balance พอดี
มาคุยทางนี้มีอะไรอัปเดตข่าวสารเรื่องขุดคุยประเด็นแล้วก็ถ้ามีโอกาสดีๆเนี่ยวันหนึ่งเดี๋ยวมานั่งไลฟ์กันจะได้ชิลวันนี้
ครับอืม
นะยังไงฝากกด follow กดติดตาม subscribe ไว้ด้วยบ๊ายบายจ้าปูน
ครับ อ่า บายบายครับ
มึงเป็นคนที่แบบพูดจาแบบ
ปิดปิดปิด ปิดรู้ด้วย
เลอะเทอะไอ้ก๊อฟ
<laughs>